Thairubik Solve your cube Solve your life.
วิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่น Rubik Clock นะครับหรือรูบิคนาฬิกานั่นเองนะครับ Rubik Clock นะครับก็จะมีปุ่มควบคุมอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกจะเป็นปุ่มเลื่อนนะครับผมซึ่งจะมีสี่จุดคือซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายล่างขวาล่างนะครับเห็นไหมครับพอเราบิดไปเนี่ยเข็มก็จะเกิดการหมุนนะครับต่อไปในส่วนที่สองก็จะเป็นปุ่มล็อกนะครับซึ่งปุ่มล็อกเนี่ยทำได้สองแบบครับก็คือกดลงนะครับกดลงแต่จะกดยากนิดนึงเพราะว่าเป็น Rubik Clock ปัจจุบันเนี่ยเป็นรุ่นที่ไม่มีคุณภาพมากเลยนะครับก็คือไม่มียี่ห้ออื่นทำครับมีแค่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวแค่นั้นเองนะครับ ก็เลยหาไม่ได้ก็เลยจำเป็นต้องใช้นะครับ เห็นไหมครับเราสามารถกดลงหรือดันขึ้นได้นะครับ ทีนี้เรามาดูหลักการทำงานของมันกันบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยให้จำกฎอยู่กฎหนึ่งนะครับก็คือถ้าเราล็อกซ้ายบนไว้นะครับ ห้ามบิดปุ่มเลื่อนซ้ายบนนะครับถ้าเราล็อกขวาบนก็ห้ามปิดปุ่มเลื่อนขวาบนนะครับ ถ้าสมมุติเราล็อกทั้งซ้ายบนกับขวาบนแสดงว่า ปุ่มเลื่อนซ้ายบนกับขวาบนก็ห้ามบิดนะครับจะบิดได้แค่ ข้างล่างเท่านั้นเองนะครับ นั่นคือกฎนะครับที่ต้องรู้ไว้ ทีนี้เรามาดูนะครับหลักการของมันก็คือถ้าสมมุติผมล็อกซ้ายบนไว้นะครับ พอผม บิดเลื่อนไว้นะครับ พอผมบิดเลื่อนไปเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าช่องซ้ายบนเนี่ยจะถูกล็อกไว้เห็นไหมครับ สมมุติผมล็อกสองนะครับถ้าสมมติว่าเราล็อกสอง แสดงว่าซ้ายบนกับขวาบนก็ห้ามบิดแล้วนะครับเราจะบิดด้านล่าง ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าพอเราล็อกสองเนี่ยซ้ายบนตรงกลางแล้วก็ขวาบนเนี่ยจะถูกล็อกไปเลยนะครับก็คือ มันจะนิ่งเลยเห็นไหมครับทีนี้ถ้าผม ล็อกขวาบนกับขวาล่าง ก็เช่นเดียวกัน มันจะล็อก ในส่วนของตรงนี้ครับผมให้เพื่อนๆลองจินตนาการว่า ไอ้สองชิ้นนี้เนี่ย มันขีดเส้นกั้นไว้นะครับเห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าช่องอื่นเนี่ยจะเลื่อนยกเว้นไอ้สามช่องตรงนี้นะครับแต่ว่ารูบิกของผมตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะแย่แล้วนะครับดังนั้นก็เลย มีเลื่อนบ้างบางครั้งนะครับน่าจะเกิดการสั่นสะเทือนนิดหน่อยนะครับ โอเคนั่นก็คือหลักการคร่าวๆต่อไปเรามาดูวิธีการเล่นกันดีกว่านะครับก่อนอื่นผมจะทำการมั่วก่อนนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มวิธีการเล่นกันดีกว่านะครับก็ วิธีการเล่นเนี่ยจริงๆมีแค่สองขั้นตอนเท่านั้นเองก็คือขั้นตอนของการทำ cross และก็ขั้นตอนของการทำให้มันตรงทั้งหมดนะครับ อ่ะเรามาดูวิธีการกันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนของการทำ cross ก็คือเราจะทำให้ ช่องตรงกลางครับผมช่องที่อยู่ตรงกลางก็คือช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้เนี่ย ให้มันเป็น เข็มที่หันด้านเดียวกันทั้งหมดนะครับทีนี้เนี่ยให้เพื่อนๆจำแบบนี้ครับถ้าเราดันขึ้นเนี่ย มันจะบิดไปทั้งหมดใช่ไหมครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆจำว่าถ้าเราจะทำ cross เราจะล็อกทีละสองนะครับ ทีละสองปุ่มนะครับ ทีละสองปุ่ม อย่างอันนี้เนี่ยให้เราดูตรงกลางเป็นหลัก สมมติว่าตรงกลางเนี่ยหันไปที่เลขสิบสองใช่ไหมครับ จากนั้นให้เราดูช่องบนต่อเลยนะครับ บน บนเนี่ยหันมาที่เลขสี่เห็นไหมครับ แสดงว่าเราจะต้องทำให้ตรงกลางเนี่ยตรงกับเลขสี่ วิธีการก็คือให้เราล็อกล็อกช่องบนไว้ครับ ก็คือซ้ายบนกับขวาบนเห็นไหมครับ มันจะล็อกไว้ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องสนใจชิ้นมุมก่อนเลยนะครับ ผมจะเรียกว่าชิ้นมุมกับชิ้นขอบแล้วกันให้มันคล้ายๆกับสามคูณสามนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องสนใจชิ้นมุม เราสนใจแค่ชิ้นขอบกับ center เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เป้าหมายของเราก็คือทำให้ตรงกลางเนี่ยตรงกับช่องบนนะครับ ทีนี้พอเราล็อกล็อกช่องบนไว้แล้วนะครับ เราก็บิดจากด้านล่างก็คือบิดให้มันอยู่เลขสี่นะครับ เห็นไหมครับ มันสี่เหมือนกันแล้ว ต่อไปครับ ก็ดันขึ้นทั้งหมดนะครับจำไว้ว่าดันขึ้นทั้งหมด อันนี้ผมสอนแบบ beginner นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็คงจะประยุกต์กันได้แหละนะครับ ต่อไปพอทำช่องบนเสร็จแล้วอ่ะทำช่องซ้ายต่อนะครับ ช่องซ้ายหันไปที่เลขสิบนะครับ ดังนั้นเราก็จะทำให้ไอ้สองช่องที่เราจัดแล้วเนี่ยให้ตรงกับช่องซ้าย วิธีการก็คือล็อกซ้ายก็คือซ้ายบนกับซ้ายล่างเนี่ยเรากดไว้เลย ล็อกไว้เลยนะครับ ก็คือเราจะทำการล็อกช่องนี้ไว้ ก็คือเราก็บิดบิดไอ้สองชิ้นตรงนี้เนี่ยให้มันตรงกับเลขสิบก็คือบิดตรงนี้ก็ได้ หรือบิดตรงนี้ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าห้ามบิดฝั่งซ้ายแค่นั้นเอง เพราะว่าเราล็อกฝั่งซ้ายไว้นะครับ อ่ะผมจะบิดไปที่เลขสิบนะครับ จากนั้นก็ดันขึ้นต่อนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ดูช่องขวาต่อนะครับ เราไปทีละช่องเลย พอทำช่องขวาเนี่ยเราก็ล็อกช่องขวาไว้ ช่องขวาชี้ไปที่เลขแปดนะครับ ดังนั้นผมจะทำให้ไอ้สามช่องตรงนี้เนี่ยตรงกับช่องขวา ก็คือบิดให้มันไปที่เลขแปดเห็นไหมครับ มันตรงแล้ว เราก็ดันขึ้น พอดันขึ้นแล้วก็ช่องด้านล่างต่อนะครับ ปรากฏว่าช่องด้านล่างเนี่ยอยู่ที่เลขแปดแล้วนะครับ ก็คือทั้งห้าช่องเนี่ยมันตรงกันทั้งหมดแล้ว ก็คือหันไปที่เลขแปดทั้งหมดแล้ว ต่อไปให้เราดันดันทั้งหมดเลยนะครับ ดันทั้งสี่จุด แล้วก็บิดให้มันไปที่เลขสิบสองนะครับ ตรงนี้ตอนนี้เราสนใจแค่ cross ก่อนนะครับ ทีนี้ cross หน้าแรกเราเสร็จแล้ว ต่อไปเราเราพลิกมาทำด้านหลังต่อเลยครับ อย่าลืมดันขึ้นนะครับ พอมาด้านหลังเสร็จปุ๊บเราก็ดันขึ้นต่อนะครับ หลักการเดียวกัน แล้วก็ทำแบบเดิมเลยก็คือดูช่องตรงกลางครับ หันไปที่เลขสี่ แล้วก็ทำช่องบนก่อนเลย ล็อกช่องบนไว้นะครับ แล้วก็ช่องบนหันไปที่เลขสามก็บิดไปที่สามนะครับเห็นไหมครับ มันสามเหมือนกันแล้ว จากนั้นก็ดันขึ้น แล้วก็ล็อกช่องซ้าย ล็อกช่องซ้ายจำไว้ว่าการทำ cross ต้องล็อก สองจุดนะครับ พอเราล็อกช่องซ้ายแล้วก็บิดไปที่เลขหนึ่งให้เหมือนช่องซ้ายนะครับเห็นไหมครับ เลขหนึ่งจากนั้นก็ทำช่องขวาต่ออย่าลืมดันขึ้นด้วยนะครับ อ่ะล็อกขวาแล้วก็บิดไปที่เลขสิบนะครับ จากนั้นก็ดันขึ้นแล้วก็ช่องข้างล่างต่อเลยนะครับ เลขแปดนะครับ จากนั้นเนี่ย พอมันตรงกันทั้งห้าช่องแล้วนะครับ cross นะครับแล้วก็เราก็ดันขึ้นทั้งหมดเลย พอดันขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็บิดให้มันมาอยู่เลขสิบสองนะครับ พอเราพลิกไปด้านหลังนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่า จะหันไปที่เลขสิบสองทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ cross นะครับเฉพาะ cross นั่นก็คือขั้นตอนแรกขั้นตอนการทำ cross นะครับก็จะมีหน้าหลังกับหน้าด้านหน้านะครับมาถึงขั้นตอนที่สองก็คือขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองก็คือ จัดให้ชิ้นมุมเนี่ยตรงกันกับทั้งสี่ช่องตรงนี้นะครับวิธีการครับอย่าลืม ดันขึ้นทั้งหมดก่อนนะครับ เราก็ เริ่มดูจากซ้ายบนก่อนเลยนะครับซ้ายบนหันไปที่เลขเก้าครับ เราก็ล็อกซ้ายบนไว้นะครับจำไว้ว่าการทำในส่วนของชิ้นมุมเนี่ยเราจะล็อกแค่จุดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เลขเก้าครับแล้วก็บิดทั้งหมดเนี่ยไปที่เลขเก้า ก็คือไม่ต้องทั้งหมดหรอก เราบิด ไอ้ cross ตรงนี้เนี่ย ให้ดู cross เป็นหลักนะครับไปที่เลขเก้าครับ เห็นไหมครับไปที่เลขเก้าเสร็จปุ๊บเราก็ดันขึ้นครับดันขึ้น จากนั้นเราก็ดูขวาบนต่อเลยนะครับ ขวาบน หันไปที่เลขเจ็ดนะครับ เราก็ล็อกขวาบนไว้แล้วก็บิด cross พร้อมด้วยชิ้นมุมที่เราจัดแล้วเนี่ยไปที่เลขเจ็ด เห็นไหมครับก็ดันขึ้น จากนั้นก็ ทำซ้ายล่างต่อนะครับมุมซ้ายล่างต่อก็ดูมันหันเลขเจ็ดแล้วนะครับ ขวาล่างก็หันหันไปที่เลขเจ็ดแล้วนะครับ ดังนั้นถ้ามันหันไปที่เลขเดียวกันหมดแล้วครับเราก็ดันขึ้นทั้งหมดแล้วก็บิดไปที่เลขสิบสองทีนี้เนี่ยพอเราทำชิ้นมุมไปหน้าหนึ่งแล้วเนี่ยหน้าหลังก็จะเต็มทันทีครับผมนี่คือ หลักการของ clock นะครับ Rubik clock แค่นั้นเองนะครับไม่ยากเลยเพียงแต่เพื่อนๆจะ อาจจะต้องคิดนิดนึงคิดนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการสอน Rubik Clock นะครับก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับใครที่อยากลองเล่น Rubik Clock ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ใน shop dot thairubik dot com นะครับเราคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ